สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ได้รับชมอยู่ณตอนนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง พี เค House Studio นะครับ กับผม มิสเตอร์ พี เค ในรายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับ ครับ รายการ มิสเตอร์ พี เค Review นะครับ ประจำวันศุกร์นี้นะครับ ก็ผมก็จะพาทุกท่านมาดูเราเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเราเตอร์ของค่าย CPE อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเราเตอร์ที่มีขนาดเล็กแล้วก็พกพาง่ายนะครับ ใช้งานก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันครบนะครับ สามารถรองรับซิมการ์ดจากซิมอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็สามารถรับสัญญาณ สี่จี ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันนะครับ ส่วนรายละเอียดของเครื่องนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้วิดีโอให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า บรรจุภัณฑ์นะครับที่ไอตัวเนี้ย ใส่มาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเนี่ยรูปร่างหน้าตาของเราเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูเผินๆก็จะคล้ายๆกับเราเตอร์ทั่วไปนะครับ ส่วนในเรื่องของข้างกล่องหรือว่าบนกล่องหรือว่ารอบกล่องเนี่ยเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดเข้ามาที่แรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือ หรือ manual ของเครื่องนะครับ ของเจ้า CPE ตัวนี้นะครับ สี่จี Router Wi-Fi นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ดูผิวเผินนะครับ ก็คล้ายๆกันกับเครื่อง เราเตอร์ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็ แตกต่างที่แค่รูปร่างลักษณะของตัวเราเตอร์นะครับ ก็ในส่วนของการใช้งานก็จะคล้ายๆกันกับตัวที่ผมเคยรีวิวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPE ห้าศูนย์แปดสาม หรือว่า CPE หลายๆรุ่นที่ผมได้เคยรีวิวไปนะครับ ลักษณะการใช้งานก็คล้ายๆกันนะครับ มีเสาสี่เสานะครับ มีช่องเสียบ แวน เสียบแลนนะครับ แล้วก็ เสริมเข้ามาก็คือตัวใส่ซิมตัวนี้นะครับ ซึ่งการใส่ซิมนะครับ ผมก็ได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป test กันว่า เมื่อใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวถอดก่อนแล้วกันเนาะเผื่อท่านผู้ชมก็ อ๋อ โอเคนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของ อ่า ปุ่ม power นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแสดงสถานะแถบสถานะทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power เป็น แวน เป็น แลน สามตัวนะครับ มีสัญญาณ สองจุดสี่ สัญญาณ สี่จี แล้วก็ ดับเบิลยู พี เอส นะครับ ดับเบิลยู พี เอส นี่คือในกรณีที่เราเอาไว้ในการทวนสัญญาณอัตโนมัตินะ โอเคนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือมีช่องเสียบ ดี ซี นะครับ ช่อง แวน นะครับ แวน ก็คือเวลาเรารับจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาโดยตรงก็คือเสียบเข้านี่นะครับ แต่ถ้าเราจะ เชื่อมต่อจากตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งหรือว่าเชื่อมต่อจากตัว เราเตอร์หลักนะครับ มาเสียบในตรงนี้นะครับ ก็เป็นโหมด เอ พี นะครับ หรือว่า Access Point นั่นเองนะครับ มันมีให้เลือกอยู่ สาม ตัวเลยนะครับ Access Point แล้วก็ช่องเสียบซิมที่ผมได้บอกไปว่าวันนี้ผมจะมารีวิวเราเตอร์ใช้งานด้วยซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ Reset นะครับ ปุ่ม Reset ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู พี เอส นะครับ โอเคนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ Accessory นะครับ อ่า Accessory ของตัว อ่าเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรแถมมาให้เราบ้างนะ โอเคนะครับ ตัวแรกนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี้ยก็คือเป็นใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ สามารถใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือว่าเราจะใช้ตัวแปลงไปใช้กับไฟรถอะไรไฟ สิบสอง โวลต์อีกก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถใช้ตัวแปลงได้ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ทางด้านนั้นนะครับ ต่อมาก็คือตัว สายแลนนะครับ ตัวนี้สั้นนะครับ เขาแถมมาประมาณ หนึ่งจุดไหนนะ เดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ไม่แน่ใจ อ๋อ นี่ไง หนึ่งจุดหนึ่งสอง เมตรนะครับ อ่า โอเคนะครับ ส่วน Accessory ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนคู่มือนะครับ คู่มือของตัว โอเคครับ หลังจากที่เราได้ดูตัวเครื่องดู Accessory เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูที่ Manual คู่มือของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นภาษาจีนล้วนๆนะครับ ก็เราก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ว่าเราพอจะ รู้ว่าเขาใช้ username ตัวไหน password ตัวไหน แต่ว่ารายละเอียดลึกๆ เป็นภาษาจีนเราไม่รู้เรื่องนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นแค่บอกว่าเป็นยังไงแบบไหนเป็นภาษาจีนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่า โอเคนะครับ เป้าหมายของเราในคู่มือเราหาแค่ตัว โค้ดหรือว่าไอตัว username password นะครับ มันก็จะมาในส่วนของตัวเลขนะครับอ๋อนี่นี่นี่เห็นละ นี่นะครับ มันจะบอกว่า CPE X X X คือหมายถึงว่า CPE แต่ละตัวนี้จะมีรหัสของมัน สี่ ตัวตามหลังนะครับ ส่วนรหัส password นะครับ ก็คือ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ถึงศูนย์ด้วย ส่วนในเรื่องของการตั้งค่าผ่านแลนนะครับ ก็คือใช้สายแลนตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก พี ซี อะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำการตั้งค่าผ่านตัวนี้นะครับ อ่า หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งจุดหนึ่งหกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ password ก็จะเป็นแอดมินนะครับ นี่ก็คืออันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ข้อมูลคร่าวๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งกัน แล้วก็มาทดสอบกันดูว่า อ่า Wi-Fi ที่เราใช้จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ก็หนึ่งอันดับแรกเลยก็ให้เราเอาอะแดปเตอร์นะครับ ไปเสียบกับไฟ สองร้อยยี่สิบ ก็คือไฟบ้านนั่นเองนะครับ อของผมจะเสียบไว้ ข้างๆกับกล้องนะครับ อาจจะทำให้ กล้องสั่นไหวนิดนึงนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราพับตัวนี้เข้ามาก่อนแล้วกันเพื่อจะให้มันรองรับตัว นี้ได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการ เสียบเข้าที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ ตรงคำว่า ดี ซี นะครับ เสียบเข้าปั๊บ นะครับ เราก็จะมาสังเกตดูว่ามีไฟ สถานะต่างๆ โชว์ขึ้นมาไหมนะครับ ถ้าไฟตัวนี้ไม่ขึ้นสถานะสันนิษฐานได้เลยว่าเครื่องเสียหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้ไฟขึ้นปกตินะครับ ไฟ สองจุดสี่ ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีซิมนะครับ ก็เอาซิมตัวนี้เข้าไป หรือว่า ขั้นตอนการสมัครซิมอะไรเนี่ยผมจะอขอไปเป็นอีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับว่า ซื้อซิมมาแล้วนะครับ จะใช้งานซิมได้ยังไงนะครับ จะสมัครโปรอินเทอร์เน็ตโปรไหน แล้วก็วิธีการสอดใส่สอดใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ ก็วิธีการสอดใส่ก็ไม่ยากครับ ก็สมมติว่าอ่ะโอเค อ่ะสมมติว่า เราเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับซิมเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้ไปซื้อซิมมานะครับ มันก็จะมาประมาณนี้นะครับ ก็แกะออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของถาดซิมเนี่ยมันจะมีทั้งถาดใหญ่ถาดเล็กถาดกลางนะครับ ถาดใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็จะมาใส่ตัวนี้นะครับ ส่วนถาดตัวนี้ก็คือถาดกลางเนี่ยก็จะมาใส่ซิมไมโครซิมตัวนี้นะครับมินิโครซิมอะไรเนี่ย ซิมเล็กนะครับ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการนำซิมตัวนี้ที่ทำการสมัครอินเทอร์เน็ตอะไรทุกอย่างหมดแล้วนะครับ อ่าต้องซิมตรงนี้นะครับ ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่สามารถสามารถใช้ได้ หรือว่าสมัครโปรอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมใช้โปรอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค เท่านั้นนะครับ ก็ทำการเสียบเข้าไปที่ช่องซิมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องมาสังเกตดูว่ารอยบากของซิมเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนนะครับ ก็ต้องใส่ให้มันถูกต้องนะครับ โอเค แล้วก็ดันเข้าไปให้มันดังแกรกนะครับ อ่าดังแล้วนะครับ ให้ดังแกลกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยเลย ทีนี้ก็รอให้มันขึ้นสัญญาณ สี่จี นะครับ โอเคนะครับ ระหว่างรอให้มันขึ้นสัญญาณ สี่จี ก็คือให้ระบบมันทำการทวนสัญญาณหรือค้นหาสัญญาณของมันเองอัตโนมัติจนกว่าไฟ สี่จี จะขึ้นนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดกันแล้วกันก่อนนะครับว่าไอตัวเราเตอร์ CPE ตัวนี้นะครับ ที่เป็นน้องใหม่ตัวนี้นะครับ มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็คุณสมบัติในภาพรวมนี้เป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือบอกได้เลยว่ามันมันเป็นเราเตอร์ที่ค่อนข้างสุดเจ๋งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นน้องใหม่ของ CPE นะครับ สามารถรองรับซิมได้ทุกค่ายนะครับ ก็คืออ่า CPE ที่ผมเคยรีวิวมาหรือว่าเราเตอร์ที่ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้นะครับ มันมีข้อจำกัดบางค่ายใช้งานไม่ได้ แต่ตัวนี้นะครับรองรับได้ทุกค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True Move นะครับ ดี แท็ก วัน ทู Call อะไรอีกอะแม้กระทั่ง MyCat นะครับที่ผมได้ทำการใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้ ก็ภาพรวมๆก็คือสามารถรองรับได้ทุกค่ายแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการออกแบบนะครับ ออกแบบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการออกแบบที่มีค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วเขาเรียกว่ามันเป็น Travel Size Design นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็เล็กพกพาง่ายนะครับ ส่วนในเรื่องของอการรับข้อมูลหรือว่าการรับส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายเนี่ยเขาเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตก็คือเป็นสัญญาณที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับเน็ตบ้านหรือเน็ตที่มีความแรงมาจากสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นการรับสัญญาณส่งสัญญาณผ่านระบบ Wi-Fi นั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ และสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่าง สาม รูปแบบนะครับสามารถเชื่อมต่อได้สามรูปแบบนะครับ เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ สาม รูปแบบนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ยู เอ็ม ที เอช นะครับ ยู เอ็ม ที เอช นะครับ หมายถึงว่าหมายความว่าอะไร เดี๋ยวผมจะทิ้งความหมายแล้วก็รายละเอียดให้กับท่านผู้ชมใต้วิดีโอนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปศึกษาอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ยู เอ็ม ที เอช นะครับเป็นอย่างไรนะครับสองก็คือ เอช เอส พี เอ นะครับ เอช เอส พี เอ ก็เหมือนกันนะผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับก็คือตัว แอล ที อี นะครับ ซึ่ง แอล ที อี เนี่ยก็ปัจจุบันก็ส่วนมากทุกคนจะใช้เครือข่าย แอล ที อี กันนะครับ แล้วก็เป็น Wi-Fi นะครับที่มี เขาเรียกว่าซึ่งเป็น Wi-Fi ที่ E I E E E นะครับแปดศูนย์สองนะครับจุดหนึ่งหนึ่งหก นะครับ จุดหนึ่งหนึ่ง B นะครับทับ G ทับ N นะครับแล้วก็มีอัตรากำลังในการส่งข้อมูลเนี่ยถึง มากสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมกะบิต per sec นะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายก็คือ อ่าเป็นการเก็บข้อมูลแบบอ่า built-in นะครับก็คือข้อมูลที่ได้ก็คือเป็นการเก็บข้อมูลแบบ ซิมการ์ดนั่นเองนะครับ อ่า พูดง่ายๆว่าตัวเก็บข้อมูลหรือว่าตัว กระจายสัญญาณข้อมูลเนี่ยก็คือ เป็นการกระจายข้อมูลผ่านซิมการ์ดนะครับก็คือซิมที่เราได้ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ อ่ะในกรณีที่เราได้ทำการใส่ซิมเข้าไปแล้วแล้วก็ซิมตัว สี่จี ยังยังไม่ขึ้นเนี่ยนะครับก็ให้เรามาเช็คดูว่าไอ้ตัวซิมที่เราใส่เข้าไปนั้นนะครับ มันผิดพลาดตรงไหนนะครับหรือ เอ่อยังไงนะครับ ให้ทำการใส่ซิมเข้าไปนะครับ ใส่ซิมเข้าไป ซิมเข้าไปใหม่แล้วก็ทำการถอดนะครับถอดตัวนี้ ถอดตัวนี้ออกแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็รออีกนะครับ เสียงเอฟเฟกต์ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ของผมนะครับพอดีอยู่บ้านสวนมันติดกับ ถนนนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะครับในเรื่องของเสียงรถเสียง สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเค เราก็ขอผมขอตัดไปตอนที่มี สี่จี ขึ้นแล้วกันนะครับมันอาจจะมีการทบทวนสัญญาณหรือว่าค้นหาสัญญาณค่อนข้างนานนะครับ
อ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับใช้ระยะเวลาประมาณสักสองนาทีนะครับเพื่อมันทำการค้นหาสัญญาณที่อยู่ในละแวก อ่าบ้านนอกนะครับบอกเลยว่าบ้านนอกเพราะว่าเป็นบ้านสวนนะครับอาจจะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือเครือข่ายตัวที่เราใช้กับซิมอาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้ ทำการค้นหาค่อนข้างที่จะนานนะครับตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวนี้ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า หลังจากที่เราได้ทำการ เชื่อมต่ออะไรทุกอย่างหมดแล้วนะครับก็เป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับใช้ระยะเวลาประมาณสักสองนาทีนะครับเพื่อมันทำการค้นหาสัญญาณที่อยู่ในละแวก บ้านนอกนะครับบอกเลยว่าบ้านนอกเพราะว่าเป็นบ้านสวนนะครับอาจจะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหรือเครือข่ายตัวที่เราใช้กับซิมอาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้ ทำการค้นหาค่อนข้างที่จะนานนะครับตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวนี้ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่า หลังจากที่เราได้ทำการ เชื่อมต่ออะไรทุกอย่างหมดแล้วนะครับก็เป็นยังไงนะครับ โอเคแล้วครับ หลังจากที่เราได้รอสักระยะหนึ่งนะครับ ตัวเราเตอร์นะครับ ก็จะทวนหาสัญญาณหรือว่าเครือข่ายที่เราได้ทำการใส่ซิมเข้าไปนะครับ เพื่อจะให้มันขึ้นคำว่า สี่จี ขึ้นมานะครับ ซึ่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านใช้ซิม ค่ายไหนนะครับ ซึ่งแต่ละค่ายนั้นก็จะมีการค้นหาสัญญาณของแต่ละบริเวณนั้นที่แตกต่างกันนะครับ ของผมเนี่ยเอามาใช้กับบ้านสวนนะครับ ค่อนข้างที่จะบ้านนอก แล้วก็ เครือข่ายทาง MyCat หรือว่าเครือข่ายทาง อะไรเนี่ย มันอาจจะไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการค้นหานานนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูว่า เมื่อเรา อ่า สี่จี ขึ้นแล้วนะครับ เรามาทำการตั้งค่าหรือว่าทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ หรือว่า อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำการ test เนี่ย ความเร็วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนะครับ ในการ test ผมก็จะ ใช้ตัวแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ผมเคยรีวิวให้ท่านผู้ชมดูตั้งแต่หลาย อี พี มาแล้วนะครับ น่าจะหลายสิบ อี พี แล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็คือเป็นแท็บเล็ต ราคาแค่หลักพันนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้เหมือนกับ รุ่นแพงๆได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่ Wi-Fi โอ้ Wi-Fi ครับ ไม่ใช่ Bluetooth โทษที Wi-Fi อ่า เมื่อนะครับ เข้ามาที่ตัว Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ อ่า ให้เราค้นหาคำว่า CPE นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า CPE หนึ่งหก ดี สอง นะครับ ซึ่งตัวก่อนนะครับ ที่ผมเคยได้บอกท่านผู้ชมไปว่า อ่า เครื่อง CPE หรือว่าเครื่องเราเตอร์แต่ละตัวจะมีรหัสของมัน แต่ว่ามันจะเริ่มต้นที่ว่า อ่า เป็น อ่า รุ่นของเขาตามด้วยรหัสของเขาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้รุ่นก็คือ CPE นะครับ อ่า รหัสเครื่องก็คือ หนึ่งหก ดี สอง นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อปั๊บ โอเคนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่า อ่า ตัวเชื่อมต่อนะครับ หรือ อ่า password ในการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ในคู่มือนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่า อ่า CPE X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  นะครับ แล้วก็ตามด้วย password นะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ส่วนท่านไหนที่จะทำการเชื่อมต่อหรือว่าตั้งค่าผ่านแลนนะครับ ก็ให้เข้า หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หนึ่ง หก จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง นะครับ password ก็คือ admin นะครับ นี่ก็คือคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะทิ้งไปใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเข้านะครับ รหัสผ่านเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ เริ่มต้นที่ เก้า แปด เจ็ด หก อ่า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะครับ เชื่อมต่อ ปึ๊บ อ่ะ โอเคนะครับ เชื่อมต่อเร็วมากนะครับ เชื่อมต่อเร็วจริงๆ นี่เนี่ย เห็นไหมครับ เชื่อมต่อเร็วจริง โอเคนะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป test สัญญาณอินเทอร์เน็ตว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาแล้วหรือยังนะครับ ก็เข้าไปที่ อ่า อาจจะเข้าบางท่านก็อาจจะเข้า Facebook บางท่านก็อาจจะเข้า YouTube ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้า YouTube กันก่อน อ่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้า YouTube ให้เราเข้ามาที่ อ่า ตัว อ่า เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ ซึ่งเบราว์เซอร์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ อ่า โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเห็นไหมครับ เข้ามา Google แป๊บเดียวเลยนะครับ อ่า บางท่านก็อาจจะบอกว่า เอ้ย ใช่หรือเปล่า ให้มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวไหนอยู่ นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ CPE หนึ่งหก ดี สอง นะครับ ซึ่งความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค นะครับ เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ของ MyCat นะครับ อ่า เข้าใหม่ปั๊บนะครับ เห็นไหม มันเข้า Google มาแบบรวดเร็วเลย เห็นไหมครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า test speed นะครับ นี่ ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ว่า อ่า มันอาจจะเสถียรเพราะว่าเครื่องผมมันโอเคหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจ หรือว่าสัญญาณโอเค หรือว่าในภาพรวมมันโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามา test speed ดูนะครับว่า อ่า ตัว สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ จะได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค นะครับ อยู่จุดนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ อ่า ตอนนี้ สามร้อย กว่าละ สามร้อย อ่า เดี๋ยวไปดูที่การประมวลผลแล้วก็ค่าเฉลี่ยของมันจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่า ขอวางแล้วกัน อ่า ผมอยากทำให้ท่านผู้ชมดูแบบ อ่า จับมือทำเลยนะครับ ว่าขั้นตอนการทำทำยังไงนะครับ อ่า รีวิวก็คือรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ค่าเฉลี่ยเราได้มาแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ แต่ว่า ค่าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า นะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่อัปโหลดนะครับ อ่า อัปโหลดเราก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการสัญญาณ drop นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ไปดูที่ปิงนะครับ อ่ะมันอาจจะเป็นที่สัญญาณ ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบหนึ่ง ping ping อยู่ที่ อ่าสี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้า อ่าตัวนี้นะครับใน ช่วงสัญญาณที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะอับสัญญาณนะครับได้อยู่ที่อ่าดาวน์โหลดอยู่ที่สาม อ่า ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า เมกะบิต per sec นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกสี่ นะครับอัปโหลดไม่มีเลยอัปโหลดไม่สามารถอัปโหลดได้เลยนะครับเพราะว่าคลื่นสัญญาณมันต่ำมากแล้วก็ ping อยู่ที่ น้อยที่สุดสี่สิบเก้านะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับโอเคนะครับเมื่อเรารู้ว่าอินเทอร์เน็ตมันสามารถใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบดูในโลกของอินเทอร์เน็ตของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram หรือที่ ฮิตๆกันก็คือ YouTube นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า YouTube จะเข้าได้ไหม ในความเร็วแค่ สามร้อยแปดสิบสี่ เค ที่ค่าเฉลี่ยมาได้แค่ ไม่ถึง อ่าสาม สามกว่า เนี่ยครับเห็นไหมมาเร็วมาก นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าช่องผมแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ นี่นะครับ แป๊บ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 เร็วมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวันศุกร์นะครับ
แพ็กเกจรายเดือนซุปเปอร์แฟร์พิเศษกว่า
เห็นไหม
รับส่วนลดค่าแคปซูล เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เริ่มต้น
เนี่ยนะครับ
สาม กล่องต่อ
คือประมาณว่า เราสามารถดูได้ตามท้องไร่ท้องนาเราสามารถปล่อยสัญญาณ
สมัครซุปเปอร์แฟร์แพ็ค
ดูอินเทอร์เน็ตได้ในบ้านสวนเราได้เลยนะครับก็คือมันปล่อยให้กับสัญญาณกล้องด้วยแล้วก็สามารถปล่อยให้กับมือถือเราเล่นงานเล่นอ่าเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นดู YouTube ดูอะไรแบบไม่กระตุกได้เลยนะครับ เห็นไหม อ่ะโอเคนะครับ เห็นไหม คือพูดง่ายๆว่า สัญญาณ สี่จี นะครับความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค นะครับไม่ถึงเมกนะครับก็สามารถดูแบบนี้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับบางคนเฮ้ยใช่หรือเปล่าเปิดผ่าน YouTube เนี่ยครับหน้า YouTube เต็มๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ทำการดาวน์โหลดอะไรสักอย่างนะครับก็คือสมมติว่าอ่ะ อยากไปดูตัวใหม่นะครับเข้ามาตรงนี้เลยอ่าพิมพ์คำว่าอ่ะ เนี่ยนะครับมันมาแบบเร็วมากนะครับแล้วก็เข้าไปดู เนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องใช้อ่าเครือข่ายที่มีราคาแพงๆนะครับมาใช้ในการอ่าปล่อยสัญญาณกล้องนะครับเก้าสิบเก้าบาทก็สามารถปล่อยได้แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ มิสเตอร์ พี เค Review ทุกๆวันศุกร์นะครับ ผมก็จะมีสินค้ามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มารีวิวในส่วนของเราเตอร์ CPE ตัวใหม่ล่าสุด หรือว่าตัว ออกมาใหม่ของน้องใหม่ของ CPE อะไรประมาณนี้นะครับ ก็นำมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หรือว่าจะอาจจะเป็นเก่าของคนอื่น แต่ว่าใหม่สำหรับผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำการซื้อมาแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดู ซึ่งนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นการสั่งซื้อมาเพื่อจะทำการปล่อยสัญญาณให้กับกล้องวงจรปิดนั่นเอง เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ วันจันทร์นะครับ ผมจะนำวิธีการติดตั้งวิธีการปล่อยสัญญาณ วิธีการ ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกล้องวงจรปิดที่ใช้ด้วยเราเตอร์ CPE ตัวนี้นะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านคอยติดตามรับชมนะครับ บางท่านถามว่าเอ้าทำไมต้องเป็นวันจันทร์ทำไมไม่เป็นพรุ่งนี้ทำไมต้องเป็นคลิปคลิปก่อน คลิปหน้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ทุกๆวันจันทร์นะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของ หนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับ ก็คือจะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับ ไอ ซี ที เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งวันพุธเนี่ยผมก็จะทำเกี่ยวข้องกับหวยวิเคราะห์หวยอะไรเงี้ย วันศุกร์ก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอยู่แบบเนี้ยนะครับ ก็คือวิธีการอะไรยังไงแบบไหนก็จะกลายเป็นวันจันทร์ไปนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะกลายเป็นพาเที่ยวนะครับ ใน พารีแลกซ์สถานที่ต่างๆ อะไรเงี้ยที่หลายท่านที่ยังไม่เคยไปหรือว่าไปมาแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้จักมุมที่ผมได้ไปถ่ายมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับเราเตอร์ สี่ จี CPE นะครับ น้องใหม่นะครับ ตัวนี้รับได้ทั้ง สองจุดสี่ และและ สี่ จี นะครับ ไม่ใช่ ห้า จี ห้า จี ยังรับไม่ได้นะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมพิทยาเกียรติธมจาก พี เค House Studio นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นในส่วนของพาเที่ยวนะครับ ก็ คอยไปดูวันจันทร์แล้วกันนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ